สวัสดีเพื่อนๆทุกท่านวันนี้ก็มาเจอกันอีกหนึ่งครั้งกับอาจารย์อมรรัตน์นะคะสำหรับคลิปนี้ค่ะเป็นการพยากรณ์ด้วยศาสตร์ไพ่ยิปซีพลังจิตชาวราศีเมถุนนะคะระหว่างวันที่1จนถึงวันที่16มิถุนายนค่ะการพยากรณ์นะคะจะเป็นการพยากรณ์ด้วยศาสตร์พลังงานตามความหมายหน้าไพ่นะคะและจิตสัมผัสอ่านตามประสบการณ์ของอาจารย์นะคะฉะนั้นก็จะมีทั้งด้านลบด้านบวกนะคะก็ให้เพื่อนใช้วิจารณญาณในการรับชมนะคะการพยากรณ์จะไม่ได้มุ่งหมายนะคะดวงของท่านใดท่านหนึ่งโดยเฉพาะนะคะถ้าพลังลบเพื่อนๆก็สามารถข้ามหรือทิ้งไปได้เลยค่ะเลือกรับเฉพาะด้านดีๆค่ะก่อนจะไปพยากรณ์นะคะอาจารย์จะมุ่งเน้นเรื่องจิตวิญญาณมาประกอบในการพยากรณ์เสมอนะคะ สิ่งสำคัญเลยชีวิตเราเนี่ยนะคะเราสามารถกำหนดเปลี่ยนแปลงชีวิตได้ค่ะเพราะหมอดูประจำตัวของทุกท่านนะคะนั่นก็คือจิตวิญญาณหากเราพัฒนาจิตวิญญาณเรายกจิตยกใจเราให้สูงขึ้นก็คือความสงบของจิตค่ะยิ่งจิตเราสงบมันยิ่งละเอียดความละเอียดของจิตเราเนี่ยแหละจะนำพาให้เราเกิดสติและปัญญาชีวิตเราก็เปลี่ยนแปลงค่ะนะคะมาดูค่ะสถานการณ์ทั่วไปของชาวราศีเมถุนนะคะในช่วง16นี้ค่ะ1จนถึง16สถานการณ์ทั่วไปเป็นอย่างไรบ้างนะคะพลังงานไม่ดีนะคะเพื่อนก็สามารถข้ามผ่านไปได้นะคะเลือกรับเฉพาะพลังงานเท่าดีๆเท่านั้นนะคะมาดูค่ะอาจารย์จะมีการตัดไพ่1ครั้งนะคะ เดี๋ยวขอสลับก่อนเนาะสลับไพ่ให้คะกันก่อนนะคะและจะตัดไพ่1ครั้งค่ะ มาดูค่ะตัดไพ่1ครั้งค่ะ ไพ่ใบที่1ค่ะนะคะไพ่ใบที่2ค่ะ ไพ่ใบที่3ค่ะไพ่ใบที่4ค่ะ ไพ่ใบที่5ค่ะไพ่ใบที่6ค่ะ ไพ่สุดท้ายค่ะมาดูการพยากรณ์กันค่ะ ไพ่ใบที่1ก่อนเลยค่ะไพ่ใบนี้เป็นไพ่ The Star นะคะนั่นหมายความว่านะความคิดความรู้สึกของชาวราศีเมถุนช่วงนี้ The Star เกิดขึ้นมีข่าวดีแน่นอนเดือนนี้ค่ะนะคะนั่นหมายความว่านะคะความคิดความรู้สึกคุณช่วงนี้ค่ะนะคะมีความคิดนะเรื่องการเปลี่ยนแปลงตัวเองนะคะให้มีชีวิตที่ดีขึ้นความก้าวหน้านะคะมีการโฟกัสลงมือทำนะคะสิ่งต่างๆเพื่อให้มันเกิดผลลัพธ์นะคะ The Star นั่นหมายความว่าจิตวิญญาณคุณค่ะมีเป้าหมายอยากเปลี่ยนแปลงชีวิตค่ะนะคะทำอะไรทำด้วยตัวเองนะคะไพ่ใบนี้จะหมายถึงคุณมักจะทำอะไรด้วยตัวคุณเองด้วยสติปัญญาของคุณค่ะนะคะความสำเร็จทุกความสำเร็จมาจากตัวคุณเองล้วนๆเลยไพ่ใบนี้นะคะนอกจากนี้ไพ่ใบนี้ค่ะเป็นไพ่ที่นะคะเป็นไพ่การฟื้นฟู นะคะการฟื้นฟูตัวคุณเองด้านจิตวิญญาณรวมถึงชีวิตของคุณค่ะเป็นช่วงจังหวะในการเรียนรู้การพัฒนาตัวคุณเองเลยช่วงนี้ค่ะความคิดความรู้สึกของคุณช่วงนี้ค่ะจะมีการวางแผนเพื่อให้เป้าหมายความ สำเร็จในชีวิตคุณเกิดขึ้นค่ะช่วงนี้จะเป็นช่วงของการวางแผนการวิเคราะห์นะ ธุรกิจการค้าการขายคุณค่ะหากคุณเป็นนักธุรกิจคุณก็จะเป็นช่วงของการวิเคราะห์วางแผนนะจัดการปัญหาสิ่งต่างๆที่เกิดขึ้นเพราะเป็นช่วงของการฟื้นฟูค่ะนะคะธุรกิจการค้าการขายการงานของคุณค่ะเพื่อให้ประสบความสำเร็จนะคะฉะนั้นคุณจะมีการวิเคราะห์นะคะทำอะไรเป็นระบบระเบียบค่ะนะคะมีทั้ง นะการรับผิดชอบนะคะหรือภาระหรือค่าใช้จ่ายเกิดขึ้นด้วยนั้นน่ะนี่ก็คือนะคะไพ่ใบที่1ค่ะฉะนั้นช่วงนี้จะเป็นการวิเคราะห์วางแผนเรื่องภาระปัญหาสิ่งต่างๆฟื้นฟูเพื่อให้มันดีขึ้นหรือปรับเปลี่ยนเพื่อให้มันดีขึ้นนั่นเองนะคะมาดูตำแหน่งเรื่องของการเงินบ้างช่วงนี้การเงินเป็นยังไงการเงินมีข่าวดีจะได้รับนะคะข่าวดีเรื่องของการเงินมาจากน้ำพักน้ำแรงหรือความสามารถของคุณที่เหนื่อยมาในช่วงที่ผ่านมาค่ะฉะนั้นงานนะคะที่คุณเหนื่อยโอ้โฮสู้ สุดๆเลยข่าวดีกำลังมาแล้วค่ะการค้าการขายคุณเดือนนี้ทำกำไรได้เหมือนเดิมลงทุนก็ทำกำไรได้ค่ะฉะนั้นเดือนนี้จะมีเกณฑ์ได้รับข่าวดีจากน้ำพักน้ำแรงที่คุณเหนื่อยฉะนั้นอย่าอยู่เฉยอย่ารอคอยวาสนาอย่างเดียวหาข้อมูลหาความรู้เรียนรู้สิ่งต่างๆค่ะแล้วคุณลงมือทำลุยๆขยันขยันแล้วเงินจะเป็นกอบเป็นกำหรือนะคะรายได้ก็จะเข้ามาหาคุณค่ะฉะนั้นหมายความว่าเดือนนี้ข่าวดีการเงินมาจากน้ำพักน้ำแรงของคุณสำหรับบางท่านค่ะนะ ว่างงานอยู่อาจารย์หนูว่างงานอยู่แล้วรายได้จะมาได้ยังไงหมายความว่าคุณก็ต้องไปหาข้อมูลความรู้ค่ะรายได้ก็จะเข้ามาค่ะ หาข้อมูลความรู้หาช่องทางใหม่ๆอย่าอยู่เฉยค่ะแล้วข่าวดีจะเกิดขึ้นนะคะการเงินของคุณจะมาจากความสามารถของคุณน้ำพักน้ำแรงของคุณเป็นหลักเลยค่ะมาดูต่อมามิตรสหายเพื่อนฝูงสังคมเป็นยังไงช่วงนี้มีเกณฑ์พบปะผู้คนนำพาโชคลาภนำพาโอกาสดีๆให้กับคุณฉะนั้นการไปพบปะผู้คนก็ดีนะคะสำหรับใครที่ว่างงานอยู่นะคะโอ้อาจารย์หนูไม่ได้ทำอะไรเลยรายได้จะเข้ามายังไงการไปพบปะผู้คนก็ดีค่ะเพราะเพื่อนหรือสังคมก็อาจจะให้คำแนะนำหรือช่องทางหรือโอกาสดีๆให้กับคุณค่ะเพราะไพ่ใบนี้บ่งบอกถึงโอกาสดีๆในการพบปะผู้คนนะคะพูดง่ายๆคือนะคะหากคุณได้เข้าสังคมพบปะผู้คนหรือลูกค้าหรือนะคะ มิตรใหม่ๆคุณจะเห็นโอกาสไอเดียนะคะหรือได้ขยายกิจการธุรกิจไปต่างถิ่นทางไกลช่องทางใหม่ๆให้กับคุณนั่นเองฉะนั้นคุณมีเกณฑ์เดินทางไปพบปะผู้คนแล้วเห็นโอกาสเห็นช่องทางใหม่ๆสร้างตลาดใหม่ๆให้กับคุณค่ะสำหรับใครที่เป็นพ่อค้าแม่ขายนักธุรกิจมีเกณฑ์พบปะและประสบความสำเร็จหรือเห็นโอกาสเห็นช่องทาง กำไรหรือสร้างความสำเร็จหรือขยายธุรกิจเกิดขึ้นนั่นเองนะคะสำหรับใครที่เป็นนักลงทุนคุณก็อาจมีเกณฑ์ที่คุณจะวางแผนลงทุนสิ่งใหม่ๆเพื่อนะสร้างรายได้ให้มากขึ้นนะคะ รวมถึงนักเรียนนะคะใครเป็นนักเรียนนักศึกษาค่ะเป็นช่วงของการเรียนรู้ค้นหา ข้อมูลแล้วคุณจะเรียนประสบความสำเร็จเพราะไพ่ใบนี้ยังบ่งบอกถึงความก้าวหน้าความสำเร็จในการพบปะผู้คนหรือเพื่อนฝูงสังคมนำพาให้คุณประสบความสำเร็จค่ะนะคะมาดูไพ่ต่อมาค่ะไพ่ต่อมาไพ่ใบนี้บ่งบอกถึงตำแหน่งครอบครัวญาติพี่น้องนะคะญาติพี่น้องบรรพบุรุษเจ้าที่เจ้าทางสิ่งศักดิ์สิทธิ์ประจำบ้านพ่อแม่บุพการีได้หมดเลยนะคะรวมถึงถิ่นกำเนิดนะคะมีข่าวดีว่าคุณจะมีโชคมีลาภเกี่ยวกับอสังหาริมทรัพย์นะคะหรือรับทรัพย์นะคะเกี่ยวกับบ้านที่อยู่อาศัยข่าวดีนะคะคุณอาจจะได้เงินก้อนใหญ่จากญาติพี่น้องพ่อแม่หรือได้รับมรดกก็ได้นะคะฉะนั้นหมายความว่ามีเกณฑ์ได้บ้านได้รถได้ทรัพย์มรดกจากคนในครอบครัวญาติพี่น้องรวมถึง บรรพบุรุษบิดามารดาค่ะรวมถึงข่าวดีนะคะการเงินค่ะการเงินต่างๆค่ะหรือให้โชคให้ลาภคุณได้หมดเลยหรือเกื้อหนุนช่วยเหลือคุณในเรื่องของการเงินนะคะผ่านญาติพี่น้องของคุณค่ะฉะนั้นอย่าอยู่เฉยค่ะนะคะถ้าคุณพ่อคุณแม่ยังอยู่ไปดูแลท่านค่ะเพราะคุณอาจจะมีโชคก้อนใหญ่จากบรรพบุรุษบิดามารดาหรือญาติพี่น้องคุณได้นะคะรวมถึงหากคุณมีบ้านที่อยู่อยู่แล้วลองปัดกวาดปรับฮวงจุ้ยภายในบ้านคุณค่ะเปิดรับพลังงานดีๆคุณก็ จะมีรายได้เข้ามาเขาเรียกว่าเปิดรับพลังทรัพย์นั่นเองนะคะเมื่อเราทำความสะอาดปรับฮวงจุ้ยใหม่นะคะมันก็จะเป็นพลังงานดีๆนะคะนำพาให้คุณมีไอเดียความคิดสร้างสรรค์นะคะเปิดทางไหลของการเงินได้ด้วยเช่นเดียวกันค่ะ มาดูในเรื่องของความรักบ้างโอ้โฮช่วงนี้มีเสน่ห์เป็นพิเศษเลยใครโสดนะช่วงนี้คุณจะมีเสน่ห์นะคะไม่ว่าคุณโสดหรือคนที่มีความรักอยู่แล้วนะคะจะมีเสน่ห์เป็นพิเศษช่วงนี้นะคะก็ทำให้มีแต่คนรักคนชอบค่ะนะคะใครโสดอยู่ก็บันไดไม่แห้งค่ะเพราะจะมีคนส่งจีบมานะคุณมีเกณฑ์เจอ คนที่ถูกใจบุคลิก ท่าทางดีมีเสน่ห์นะคะ ถ้าเป็น คุณเป็นชายคุณก็เจอผู้หญิงสวยแหละถ้าเกิดคุณเป็นผู้หญิงคุณก็เจอหนุ่มหล่อแหละนะคะช่วงนี้จะมีคนบุคลิกลักษณะหน้าตาดีเข้ามาหาคุณค่ะมีเสน่ห์เป็นพิเศษเข้ามาส่งจีบส่งหวานให้กับคุณก็เป็นจังหวะดีค่ะจะได้เรียนรู้ศึกษาใจดูใจกันไปค่ะก็ลองเปิดเรียนรู้ศึกษานิสัยใจคอกันไปค่ะค่อยๆพัฒนาความสัมพันธ์ไปค่ะสำหรับใครที่มีความรักมีครอบครัวอยู่แล้วช่วงนี้แฟนจะเอาอกเอาใจเป็นพิเศษเพราะความมีเสน่ห์ของคุณค่ะนะคะความรักนะคะจะมีความเข้าใจคลี่คลายนะคะเคยเจอปัญหาหรือเคยมีปัญหาความขัดแย้งเดือนนี้จะเป็นช่วงของการแก้ปัญหามีความเข้าใจกันรักกันมากขึ้นค่ะความรักมีความก้าวหน้าใครคบกันอยู่มีเกณฑ์รักกันถึงขั้นพัฒนาวางแผนอนาคตร่วมกันแต่งงานร่วมกันค่ะนะฉะนั้นช่วงของความรักค่อนข้างน่าเบิกบานค่อนข้างดีมากเลยค่ะ มาดูในเรื่องของการเงินกันการงานกันบ้างการงานช่วงนี้เป็นยังไงการงานมีความก้าวหน้าราบรื่นดีมากเลยช่วงนี้ไม่ว่าคุณจะเป็นลูกจ้างข้าราชการนักธุรกิจนักลงทุนช่วงนี้มีเกณฑ์ทำกำไรหรือมีเกณฑ์การงานประสบความสำเร็จนำพาโชคลาภหรือการเงินมาให้กับคุณค่ะเดือนนี้เป็นช่วงของการเรียนรู้คุณทำให้เต็มที่เลยขยันขันแข็งเลยเพราะคุณจะมีเกณฑ์ได้ความสำเร็จในหน้าที่การงานถ้าเป็นลูกจ้างข้าราชการเจ้านายก็เห็นผลงานเลื่อนขั้นเลื่อนตำแหน่งแหละนะคะประสบความสำเร็จทำให้มันเต็มที่เลยค่ะขยันลุยๆอย่างเดียวเลยนะถ้าเป็นนักธุรกิจโอ้โหช่วงนี้การงานคุณทำนะคะทำอะไรเป็นเงินเป็นทองไปหมดเลยฉะนั้นนะคะการค้าการขายช่วงนี้ค้าขายดีได้เงินได้ทองเงินทยอยหลั่งไหลเข้ามาตลอดตั้งแต่1ถึง16เลยค่ะนะคะเรื่องของการเงินในเรื่องของการงานค้าขายค่ะนักลงทุนช่วงนี้ก็ลงทุนทำกำไรได้อย่างต่อเนื่องฉะนั้นให้มีระบบระเบียบในการลงทุนเท่านั้นเองควบคุมอารมณ์คุณให้อยู่ทำตามระเบียบนะคะวินัยแล้วคุณจะลงทุนทำกำไรได้ตลอดทั้งเดือนค่ะ สรุปแล้วเป็นยังไงช่วงเดือนนี้อย่าไปคิดมากอย่าไปวิตกกังวลในอดีตที่ผ่านมาอดีตคุณเจออะไรก็แล้วแต่วางไปค่ะนะคะตั้งสติอย่างเดียวโฟกัสไปข้างหน้าค่ะอยู่กับปัจจุบันไว้ค่ะปัจจุบันเนี่ยแหละจะนำพาให้คุณมีแต่ความโชคดีค่ะมนุษย์เราส่วนใหญ่ค่ะมักจะกังวลเรื่องอดีตที่ผ่านมากับอนาคตยังไม่เกิดขึ้นจิตมักไม่อยู่กับปัจจุบันค่ะอาจารย์จะปิดท้ายนะคะปิดท้ายนะคะก่อนที่จะไปดูสถานการณ์การเงินนะคะปิดท้ายนะคะสถานการณ์โดยทั่วไปของคุณนะคะบางครั้งคุณมักจะกังวลหรือคิดวิตกอะไรไปล่วงหน้ายังไม่เกิดขึ้นหรืออดีตค่ะหมั่นสวดมนต์หมั่นทำสมาธิไว้ค่ะสติ สมาธิจะช่วยให้คุณค่ะเห็นโอกาสเห็นวิธีการแก้ปัญหาค่ะมาดูสถานการณ์ต่อมาสถานการณ์การเงินนะคะสถานการณ์การเงินของชาวเมถุนค่ะเป็นอย่างไรบ้างนะคะส่วนใหญ่เท่าที่อาจารย์ดูนะคะ ไพ่ที่ผ่านมาก็ถือว่าเป็นไพ่ด้านดีมากกว่าด้านลบนะคะ นะคะฉะนั้นนั่นหมายความว่านะคะมีข่าวดีเกิดขึ้นนะคะมาดูในเรื่องของการเงินบ้างค่ะจะมีเงินก้อนใหญ่ๆสถานการณ์การเงินเป็นอย่างไรนะคะมาดูค่ะสถานการณ์การเงินค่ะ มาดูค่ะสถานการณ์การเงินนะคะ ดูนะคะตัดไพ่1ครั้งค่ะเราจะมีการตัดไพ่1ครั้งนะคะ มาดูไพ่ใบที่1ค่ะโอ้โฮตะวันยิ้มแฉ่งเลยนะคะข่าวดีนะมาดูไพ่ที่2ค่ะไพ่ใบที่3ค่ะไพ่ใบที่4ค่ะไพ่ใบที่5ค่ะไพ่ใบที่6ค่ะไพ่ใบสุดท้ายเอ๊ะทำไมมีดาบเยอะนะคนที่ชอบดูดวงศาสตร์ไพ่ยิปซีนะคะพอเห็นดาบหนูไม่เอาเลยอาจารย์นะคะหนูไม่ มาดูนะคะสถานการณ์ของไพ่ค่ะ มันสื่อถึงอะไรนะคะ อาจารย์จะอ่านด้วยจิตสัมผัสของอาจารย์ การตีความหมายจะเป็นการตีด้วยประสบการณ์ของอาจารย์นะคะ มาดูสถานการณ์กันค่ะนะคะสถานการณ์ ค่ะไพ่ใบที่1เลยเป็นไพ่ตะวันนะคะซึ่งถือว่าเป็นไพ่ที่ดีที่สุดอยู่ในตำแหน่งสถานการณ์ความคิดความรู้สึกของคุณเลยเป็นไพ่ที่ดีนะคะถือว่าเป็นไพ่ที่ดีนั่นหมายความว่าข่าวดีเรื่องของการเงินนะคะช่วงที่ผ่านมาหากคุณมืดแปดด้านหรือเจอปัญหามรสุมเรื่องของการเงินนะคะถ้านี่คือตำแหน่งอดีตนะคะอดีตที่ผ่านมาคุณมักจะมีภาระต้องรับผิดชอบเรื่องของการเงินค่อนข้างสูงนะคะบางทีแบกรับค่อนข้างสูงบางครั้งก็นะคะค่าใช้จ่ายมันเข้ามาเลยหรือภาระต่างๆนะคะถ้าเกิดคุณเป็นนักธุรกิจพ่อค้าแม่ขายบางครั้งโอ้โฮรายได้เข้ามาเนี่ยรายจ่ายสูงกว่ารายได้นั่นเองนะคะหรือบางครั้งเจอสถานการณ์ปัญหานะคะเกิดขึ้นในธุรกิจการค้าการขายและโยงใยเกี่ยวกับการเงินของคุณให้ตั้งสติไว้นะคะเพราะเดือนนี้ค่ะคุณจะแก้ปัญหาด้วย นะคะด้วยสติปัญญาของคุณนะคะเพราะตำแหน่งนี้เป็นตำแหน่งสติปัญญานะคะความคิดความรู้สึกของคุณนะคะฉะนั้นให้ใช้สติปัญญาอย่างเดียวอย่าใช้อารมณ์นะคะเพราะอารมณ์ในการแก้ปัญหายิ่งสร้างปัญหาให้นะคะฉะนั้นสถานการณ์ปัญหาทุกสิ่งทุกอย่างค่ะคุณจะฝ่าฟันมันไปได้ด้วยสติปัญญานะคะไพ่ใบนี้ค่ะเป็นไพ่นะ พระราชินีถือดาบนะคะนั่นหมายความว่าเป็นนะคะพระราชินีก็บ่งบอกอยู่แล้วสติปัญญาความเฉลียวฉลาดนั่นเองยังหมายถึงความรับผิดชอบมีความเป็นผู้นำนะคะเป็นนักตัดสินใจที่ดีรอบคอบนะคะเป็นนักแก้ปัญหาอดทนขยันค่ะนั่นหมายความว่าสถานการณ์ที่คุณกำลังเจอค่ะดาบหมายถึงอุปสรรคนะคะอุปสรรคหรือสิ่งที่เผชิญอยู่นะคะหรือปัญหาที่เจออยู่นะคะ นั่นหมายความว่าตอนนี้คุณกำลังเจอปัญหาเกี่ยวกับการเงินค่าใช้จ่ายหนี้สินหรืออะไรก็แล้วแต่ค่ะเรื่องของการเงินนะคะให้คุณใช้สตินะคะอย่าใจร้อนอย่าใช้อารมณ์แล้วคุณจะผ่านไปได้ค่ะนะคะนะเพราะไพ่ใบนี้บ่งบอกถึงการชนะปัญหาแก้ปัญหาไปได้นะคะพระราชินีปกครองผู้คน ปกครองราษฎรนั้นได้เพราะอะไรสติปัญญาฉะนั้นการเงินของคุณค่ะคุณจะผ่านมันไปได้ด้วยสติปัญญา สิ่งที่คุณมืดแปดด้านบางช่วงบางคราวที่คุณจะเผชิญกับความมืดเลยไม่รู้จะแก้ยังไงดีโอ้มืดไปเลยตั้งสติไว้ก่อนใจเย็นๆไว้ก่อนนะคะ เมื่อไรคุณกำลังเจอสถานการณ์ค้าขายก็ดีหรือเจอปัญหา ไล่ล้อมค่ะนะอย่างเช่นเจอปัญหาเรื่องนู้นเรื่องนี้สถานการณ์อะไรก็แล้วแต่กำลังมืดเลยจะไปทางไหนดีตั้งสติควบคุมสติคุณก่อนให้จิตคุณสงบก่อนจิตคุณสงบนะทำให้จิตคุณสงบก่อนค่ะเวลาคุณจิตสงบค่ะนะคะจิตสงบนะคะ ปัญหาที่คุณเหนื่อยล้าแบกรับเยอะๆค่ะมันจะค่อยๆคลี่ปัญหานะคะฉะนั้นนะคะไพ่นี้เป็นไพ่แนะนำนะวันนี้คุณกำลังเหนื่อยล้าอยู่แบกรับภาระเยอะมันทำให้คุณมืดแปดด้าน นะคะทำให้จิตคุณสงบค่อยๆ ผ่อนคลายและ นะคะสิ่งที่คุณแบกรับวางมันบ้างค่ะนะคะเขาเรียกว่าวางไว้ก่อนนะวางไว้ก่อนมันเกิดขึ้นมาแล้ววางมันไว้ก่อนค่ะ นะคะแล้วมาจัดการค่ะนะคะการพยากรณ์เรื่องการเงินค่ะนะคะพักผ่อนจิตใจให้ผ่อนคลายสวดมนต์ทำสมาธิหรือทำกิจกรรมออกกำลังกายทำอะไรก็ได้ให้จิตมันผ่อนคลายโล่งๆสงบก่อนค่ะหลังจากนั้นนะคะเรื่องของการเงินแน่นอนคุณก็ต้องสลัด เขาเรียกว่าสลัดนะคะ ทีละอย่างทีละอย่างออกไปค่ะการจะสลัดทีละอย่างนะคะสิ่งที่คุณแบกรับนะคะ แบกมันอยู่เนี่ยออกเนี่ยคุณก็ต้องมาจัดการมันก็คลี่มันออกค่ะก็คือการทำบัญชีรายรับรายจ่ายคลี่การเงินอะไรที่ไม่จำเป็นเรานะคะหยุดมันก่อนค่ะอย่าเพิ่งไปใช้จ่ายมันค่ะนะคะแล้วมาดูจัดการทางการเงินมีวินัยในทางการเงินลดค่าใช้จ่ายอะไรได้ลดไปค่ะรายได้ยังไม่เข้ามาก็ต้องหาช่องทางใหม่ๆค่ะเพื่อให้มีรายได้เข้ามาค่ะนะคะก็ต้องมาดูค่ะนะคะลด นะคะลดรายจ่ายเพิ่มรายได้ค่ะนะคะปรึกษาผู้รู้ปรึกษาผู้หลักผู้ใหญ่หาช่องทางใหม่ๆค่ะนะคะ เข้าหาผู้คนเปิดช่องทางใหม่ๆเปิดตลาดใหม่หรือหาช่องทางรายได้หลากหลายช่องทางค่ะการเงินของคุณก็จะมีเข้ามาค่ะนะคะฉะนั้นไพ่ตำแหน่งนี้เป็นไพ่แนะนำหรือผู้ที่จะช่วยเหลือคุณเลยผู้ช่วยเหลือคุณคืออะไรเรื่องของการเงินนะคะนั่นก็หมายความว่าถ้าวันนี้เรากำลังมีปัญหาการเงินหรือการเงินนะคะที่มันมืดแปดด้านเลยค่ะนะคะลองเข้าหาผู้หลักผู้ใหญ่หรือผู้คนที่คุณนับถือค่ะรวมถึงการที่หาช่องทางรายได้ใหม่ๆนะคะแล้วคุณจะมีรายได้ค่ะนะคะช่วงนี้ค่ะคุณกำลังอยู่ระหว่างการตัดสินใจนะคะไม่รู้จะทำยังไงดีนะคะมืดแปดด้านหรือรวมถึงนะคะจะจับสิ่งนู้นสิ่งนี้จะเอาอะไรดีนะเจอสถานการณ์จะไปยังไงดีจะแก้ยังไงดีนะคะสงบจิตใจก่อนค่ะนิ่งๆไว้ก่อนค่ะนะคะนิ่งก่อนค่ะ อาจจะต้องรอเวลาก่อนค่ะเพราะถ้าเกิดคุณยังมืดแปดด้านตัดสินใจไม่ได้ทำให้จิตใจผ่อนคลายสงบๆก่อนทำกิจกรรมสิ่งนู้นสิ่งนี้ก่อนพอคุณเริ่มสงบแล้วคุณจะเห็นโอกาสเห็นช่องทางเห็นวิธีการสร้างรายได้ค่ะสรุปแล้วเดือนนี้การเงินคุณจะมาจากสติปัญญาของคุณเป็นหลักเลยฉะนั้นให้รอบคอบค่ะคุณเป็นนักธุรกิจพ่อค้าแม่ขายรอบคอบมีระบบมีระเบียบวินัยค่ะทำตามกฎระเบียบวินัยแล้วก็นะคะให้สงบจิตใจไว้ก่อนอย่าใช้อารมณ์ในการตัดสินใจกันแล้วคุณจะเห็นโอกาสช่องทางสร้างรายได้ค่ะเพราะคุณจะมีข่าวดีช่องทางรายได้จะเข้ามาหลากหลายช่องทางค่ะเงินจะเข้ามาหลากหลายช่องทางนั่นเองนะคะ สรุปแล้วการเงินค่ะจะมีรายได้มาจากสติปัญญาของคุณค่ะควบคุม อารมณ์คุณไว้ให้ได้ค่ะ แล้วรายได้เข้ามาค่ะ ถ้าวันนี้มันเหนื่อยนัก มันเครียดนักก็นะคะ หากิจกรรมทำก่อนให้มันผ่อนคลายก่อน แล้วเวลาเราผ่อนคลายเราจะมีไอเดียความคิดสร้างสรรค์กัน เราจะเห็นหนทาง เห็นวิธีเอง อย่าไปบังคับ อย่าไปนะคะ ทำในขณะที่เราควบคุมอารมณ์ไม่ได้ค่ะ ยิ่งควบคุมอารมณ์ไม่ได้ ยิ่งเครียด ยิ่งนะคะ มีอารมณ์เราจะยิ่งตัดสินใจผิดพลาดแล้วเกิดปัญหามากขึ้นค่ะ สำหรับท่านใดที่กำลังเจอสถานการณ์นี้นะคะ เพราะการพยากรณ์ของอาจารย์เป็นเพียงแค่เกณฑ์นะคะ นั่นหมายความว่าไม่ได้หมายความว่ามันจะเป็นดวงของท่านใดท่านหนึ่งโดยเฉพาะนะคะ เกิดราศีเดียวกันบางคนก็โชคดี บางคนก็มีแต่ปัญหาชีวิต บางคนก็กลางๆ เพราะอะไรรู้ไหมคะ เพราะอารมณ์ค่ะ อารมณ์แต่ละคนไม่เหมือนกัน อารมณ์บางคนเนี่ยคุมอารมณ์ตัวเองไม่ได้เลย อารมณ์ร้อนโมโหหงุดหงิด ตัดสินใจผิดพลาดสร้างปัญหาตามมา ตามใจอารมณ์ตัวเราเองค่ะ บางทีมีรายได้มาเราก็ตามใจอารมณ์เราค่ะนะคะ ไปสังเกตนะคะ แต่บางคนไม่มีปัญหาการเงินเลย มีแต่ความโชคดี เพราะเขาสงบค่ะ control อารมณ์ตัวเองได้ค่ะ มีระบบมีระเบียบค่ะ ฉะนั้นเนี่ยนะคะ จะปิดท้ายนะคะ เดือนนี้ชาวราศีเมถุนคุณจะมีข่าวดีเรื่องการเงินโชคลาภจากสติปัญญาของคุณเลย เพราะไพ่ใบที่1บ่งบอก โชคลาภจากสติปัญญา การแก้ปัญหานะคะ การเงินของคุณค่ะนะคะ จะมีรายได้เข้ามาจากสติปัญญาคุณให้ใจเย็น รอบคอบ มีวินัย อย่าใจร้อน แล้วคุณนะ เงินจะหลั่งไหลเข้ามาหาคุณค่ะนะคะ อาจารย์จะปิดท้ายเรื่องของจิตวิญญาณนะคะ หมอดูประจำตัวของทุกท่านเลย คือจิตวิญญาณของทุกคนเลย จิตวิญญาณในที่นี้คือความรู้สึกของคุณน่ะนะคะ ความรู้สึกของคุณนะคะ ถ้าเราอยู่ในคลื่นความรู้สึกบวกๆ คลื่นความรู้สึกดีๆ ตัวนี้มันจะเป็นแม่เหล็กดึงดูดด้านแต่ดีๆมาหาคุณค่ะ ด้านเรื่องดีๆเข้ามาค่ะ ยิ่งคุณรู้สึกสงบ สันติ เบิกบาน ยิ่งสงบมากเท่าไหร่ค่ะ นั่นหมายความว่าชีวิตคุณก็ยิ่งมีแต่เรื่องดีๆค่ะ เพราะคุณจะควบคุมสถานการณ์ได้นะคะ ยิ่งคุณควบคุมความคิดอารมณ์คุณได้นะคะ ชีวิตคุณเนรมิตได้เลย และเราจะทำยังไงให้ควบคุมได้ นั่นก็คือการสติฝึกสมาธินั่นเอง ลองไปทำดูนะคะ ทำทุกวันทุกวัน 30 วันค่ะ คุณมีปัญหาการเงินคุณจะแก้ได้แบบมหัศจรรย์เลย นี่คือจากประสบการณ์ของอาจารย์ และอาจารย์ก็เคยทดลองให้ลูกค้าไปทำทุกวันเลยที่เขามีปัญหาการเงิน แล้วพบว่าลูกค้าเปลี่ยนไป หนี้ที่มีปัญหาการเงินที่มีมันคลี่คลายมันแก้ได้แล้วก็เงินไหลเข้ามาด้วยค่ะ นี่คือจากประสบการณ์อาจารย์นะคะ เพราะอาจารย์ดูดวงมา ก็ถือว่ามากกว่า 10 ปีแล้วค่ะสำหรับการพยากรณ์คงจะพยากรณ์เพียงเท่านี้ก่อนนะคะก็ขอให้ทุกท่านมีแต่ความโชคดีค่ะจิตวิญญาณของทุกท่านจะนำพาให้ทุกท่านมีแต่เรื่องดีๆหากเรายกจิตยกใจเราให้สูงขึ้นค่ะนะยกจิตยกใจให้สูงขึ้นคืออะไรคือความสงบบุญในตัวของเราทุกคนค่ะนั่นก็คือจิตที่สงบยิ่งสงบยิ่งละเอียดมันเป็นบุญมหาศาลค่ะสำหรับคลิปนี้ค่ะก็คงจะพยากรณ์เพียงเท่านี้ก่อนค่ะสวัสดีค่ะ รายได้เสริมนะคะในยุคนี้เป็นยุคดิจิตอลนะคะและก็เป็นยุคนะคะที่หาเงินง่ายมากนะคะใช้เพียงแค่มือถือเครื่องเดียวเราก็สามารถสร้างรายได้แบบไร้ขีดจำกัดให้กับคุณเลยนะคะคุณจะทำงานที่ไหนก็ได้ขอแค่คุณมีมือถือนะคะหรือมีคอมมีโน้ตบุ๊กคุณก็สร้างรายได้เพราะยุคนี้เนี่ยนะคะคุณสามารถนะคะทำเป็นคลิปนะคะและก็ดูดวงให้คนฟรีค่ะและคุณก็มีรายได้เพราะรายได้มีหลายช่องทางรายได้แรกก็คือการดูดวงตัวต่อตัวคุณสามารถมีลูกค้าค่ะมีลูกค้าทั่วโลกนะคะประเทศไทยได้ทุกจังหวัดเลยเพราะมันเป็นยุคออนไลน์นะคะลูกค้าเนี่ยของคุณเนี่ยนะคะ มีอยู่ทุกมุมมองเลยนะคะทุกจุดนั่นเองที่คุณอยากจะนะคะให้ไปถึงเขาค่ะนะคะนี่คือการดูดวงค่ะนะคะตัวต่อตัวส่วนช่องทางที่2คืออะไรก็คือการเป็นครูเป็นโค้ชการให้คำปรึกษาเพราะรายได้ยั่งยืนสม่ำเสมอก็คือการสอนคนการเป็นโค้ชการเป็นที่ปรึกษาอย่างอาจารย์ดูดวงมา10ปียังอยู่ได้จนปัจจุบันเพราะอะไรเพราะอาจารย์เป็นที่ปรึกษาดูดวงแบบเป็นที่ปรึกษาค่ะให้คำแนะนำแก้ปัญหาและก็โค้ชคนด้วยค่ะผ่านโหราศาสตร์ผ่านพลังงานไพ่ยิปซีนะคะหรือตำราหมอดูค่ะนะคะ นี่คือรายได้ช่องทางที่2นอกจากนี้รายได้ช่องทางที่3คุณทำคลิปก็มีรายได้จากค่าโฆษณาค่าคะแนนค่าของขวัญต่างๆตามแพลตฟอร์มต่างๆอย่างเช่น Facebook TikTok YouTube ค่ะก็มีรายได้อย่างอาจารย์ทำช่อง YouTube ก็มีรายได้ต่ำนะคะมีรายได้อย่างต่ำเลยนะคะอย่างต่ำเลยอยู่ที่ความสม่ำเสมอของคุณแหละก็คือนะคะค่าโฆษณาไม่ต่ำกว่าหลัก5ค่ะบางคนจับจนหลัก6เลยอยู่ที่ความขยันก็แล้วกันนะคะนี่คือตัวอย่างค่ะจริงๆแล้วยังมีรายได้อีกหลากหลายช่องทางซึ่งอาจารย์จะมีสอนเทคนิคพิเศษหรือแหล่งรวมนะคะรายได้นะคะโดยจะสอนอยู่ในคอร์สออนไลน์นะคะซึ่งคอร์สนี้ค่ะไพ่ยิปซีพลังจิตสอน3หลักสูตรหลักสูตรที่1สอนความรู้เรื่องไพ่ยิปซีตั้งแต่พื้นฐานจนคุณสามารถพยากรณ์และไปสร้างอาชีพจะสอนเทคนิคพิเศษให้คุณจดจำได้ค่ะส่วนหลักสูตรที่2ค่ะเป็น การสอนการทำงานออนไลน์ การเป็นครูเป็นโค้ชการจัดคอร์สออนไลน์ เทคนิคพิเศษในการจับเงินหลักแสนมาจากประสบการณ์ของอาจารย์ค่ะ การทำคอร์สสอนคนก็จะสอนคุณอยู่ด้วยค่ะ ส่วนหลักสูตรที่ 3 จะเป็นการสอนด้านจิตวิญญาณกับพลังไพ่ยิปซี เทคนิคการให้คำปรึกษาผ่านพลังของไพ่ค่ะ ใครสนใจคอร์สนี้ค่ะนะคะ การลงทุนที่ดีที่สุดคือการลงทุนความรู้ค่ะ เพราะความรู้นี้มันจะติดตัวเราไปตลอดชีวิต และเราสามารถสร้างรายได้หรือหารายได้ได้ตลอดเราเลย ไม่มีคำว่าเกษียณเลยอยู่ที่คุณจะหยุดคุณจะพอแค่นั้นเองค่ะ ใครสนใจก็สามารถติดต่อผ่านไลน์เข้ามาได้นะคะ สอบถามรายละเอียดอาจารย์เข้ามาได้เลย หรือเข้าไปดูรายละเอียดที่ใต้คลิปหรือใต้ลิงก์นี้ค่ะสำหรับคลิปในวันนี้ค่ะ ก็คงจะแบ่งปันเพียงเท่านี้ค่ะนะคะ